มาเพื่อน
จบแล้วที่นี่เป็นบราซิล
<laughs> เล่นวิ่งไล่จับกันเถอะเอ้ยเอา
ใช่
เอาเอาเชี่ยนี่กัน อะไรอะ
มึงมีดนี้มันวิ่งไวปะวะ
มึงสั่งฉายาปะเนี่ยมึงสั่งฉายาปะเนี่ย
มึงมีดนี้วิ่งไวปะ
ไม่ตายห้ามตายห้ามใส่
อโม กิติเนี่ย มึงมีดหมอวิ่งไวปะ
หมออะไรอะ
มึงใส่มี
ช้า
มีคู่กระดูกเถอะไอ้เหี้ย
ช้าเหรอ
มันมันอยู่ที่หมออะจะเป็นหมออะไรหมอผ่าตัดหมอรับไข้หรือว่าหมอ
มีคู่กระดูกเถอะ
ส้นตีนเลยไหมแต่ส้นตีน
กูเห็นหลายหมอเงี้ยตายหลายศพแล้ว
เอ๊ะ
ไปแล้ว
<laughs>
<laughs> ไปแล้ว
นี่ไงกูบอกแล้ว
ไปแล้ว
หมอโดนเตะ
ไม่กูไม่น่าเป็นหมอเลย กูไม่น่าเป็นหมอ
บอกแล้วที่นี่มันบราซิล
เอา save ไปก่อนนะบะ ยาก
หมอโดนเตะ
ที่นี่มันอยู่ยาก
โลกนี้มันช่างอยู่ยากเสียเหลือเกิน
เออ
หมอโดนเตะ
หมอโดนเตะ
โอ้โห
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยไหนว่าเป็ดเป็ด
หนีหนีมาเร็วๆไปอยู่รถไฟ
ไอ้เหี้ย
มาแล้ว
Surprise, motherfucker.
หลังมึงอะ
โอ้
เราเลย
ดูวิ่งอย่างไวเลยเดอะแฟตเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันจะไปแล้วแดกอะไรเข้าไปไอ้สัส
เดอะแฟตของแท้
ไอ้มึงมึงเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปหามึงดีกว่ามอส
ไอ้เหี้ยเหี้ยจะไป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 
แล้วเดี๋ยวเราไปหา
โอ้โห
เตะปะมึงจะเตะปะมึงไอ้สัตว์
โอเค
มึงกินอะไรเข้าไปวะมิวมึงกินไอโตเข้าไปเหรอวิ่งไวชิบหายกูอยากรู้มึงเป็นเทอร์โบหรือเปล่าหากูเจอหรอกเซฟเนาะ
มึงวิ่งถอยหลังไง
อยู่ฐานเนาะ
ไม่ไม่มีไอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยเกือบตาย
โอ้โห
ไหนไหน
มันแบบตุบตับตุบตับตุบตับ
อะไรตุกตับอะไรมึงกาย ตุกตับอะไร
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
ไม่เคยเห็นกูหรอก
เฮ้ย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 ใครใครไอ้นี่ใคร
โอ้ โห
เฮ้ยเฮ้ยใครอยู่กูกูอยู่ใครวะ
มอส
ไอ้
เอ้า
เป็ดไอ้สัตว์
กูยอมตายดีกว่า
มอส มอสเมื่อกี้มันมึงเห็นมันเหรอหรือมันเห็นมึง
นี่มันพีชีพเพื่อชาตินี่หว่า
กูวิ่งแล้วไอ้เหี้ยกูวิ่งแล้ว
ไอ้โชคอยู่ไหนวะมึงดูไอ้โชคกันโอ้โหไอ้โชคอยู่ที่เดียวเลยแถวกูเลยเฮ้ยมิวข้างหลัง
ไอ้เหี้ย
มิวไอ้โชคอยู่ข้างหลัง โชคไปไหน
ไอ้โชควิ่งไปไหนวะ
กูดี กูดีกูดีเร็วกูไปแล้ว
โชคจะพามาหาโกโชค
โอ้ยยังแม่ตกใจ
โชคหนีดิโชคหนีดิโชคหนีดิ
ไอ้
โอ้ยมันตามทัน
ตาย
ตายไอ้กาย
โชคเหี้ยตายสัส
หน้าเว้ย กูเผลอกูโดดสเต็ปโดดออกมา
สามสิบ สามสิบแปดวิ
ตำแหน่งเดียวกับที่กูตายด้วย
ไม่มีใครเห็นกูหรอกเซฟกูบอกแล้วมันแนบเนียนตรงเนี้ย
นั่นเนี่ย
เออมันพาง
ไม่เนียนเหี้ย
หนี
มันมันพาง
อย่างน้อยมันไม่เห็นจริงๆดิ
มันพรางตัวเว้ย
มันมาแล้ว
มึงไปไหนมึงไปไหน
มอสจะทำไม่ได้มอสมึงต้องทำไม่ได้
มอสมอสอีก
เจ็ด
ไอ้มึงฟันขวบพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ย
หกวิ หกวิ
มอสอีกห้าวิอีกห้าวิ
สี่สามสองหนึ่ง
อ้าว
มีพลังนี่มิว
เย
หาย
้
แม่วิ่งสวนกันเลยสัส ไอ้เหี้ย
วายมิว
คนหลัก
วาย
ไอ้บอกใหญ่มาดิอยู่ไหน
อยู่ฐาน
เออฐานฐานกูอยู่ฐาน
ไม่อยู่กันหมดเปล่าวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้กระตุก
เฮ้ยเฮ้ย
จริงนะ
โอ้ยเบียด
เฮ้ยใครก็ได้กันห้องนู้นไว้กันฝั่งนู้นไว้ใครก็ได้กันฝั่งนู้นไว้
เออเออดันดัน
เฮ้ย
กันไว้
มิว
เกิดเหี้ย
มิวมึงมาโกดังมิวพวกกูกันมาให้อยู่มาโกดังห้ามกันกู
โอ้โห ไอ้เหี้ยมึง
มาทุกคนก็ตายก่อนอ่ะเอามาเดทโถ
เออ
ไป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 เข้าไป
เฮ้ยเดี๋ยวกูก็เดี๋ยว
เอ้ยหลบหลบเลยพวกมึงอ่ะหลบเลยหลบ
เข้าไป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 
ไอ้
อุ้ย
ดู
จากนั้นเลยจากนั้น
ไอ้เหยินไอ้เหยินมึงตาย
ไอ้เหี้ยดูมันทำกับกู
จากนั้น
ไอ้เหี้ยระวัง
แยกย้าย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 
โอ้โห จำไว้นะเว้ย
แยกย้ายแยกย้าย
อีเพื่อนที่ <laughs> อีเพื่อนที่ ดูมันทำกับกูนะเว้ย
แยกย้ายแยกย้าย
ดูดู
เอ้ย
อุ้ย
ดู
โอ้โหอะไรอ่ะ
โอ้โหดูมันทำกับกูนะเว้ยแม่งแบบ
ตายเสร็จก็แยกย้าย
เกินแบบเกินจะเยียวยา มัน
เกินจะเยี่ยวยาใช่ไหม
มันมันมันเหี้ยเกินจะเยียวยา
ไม่
โกงอะมอส
มึงฟังเสียงเก้าอี้ใช่ไหมดิดังเอียดเลย
ขึ้นตรงไหนวะขึ้นไม่เป็นวะ
มันไปทางไหนของมันวะแล้วมันไปทำไมตรงนั้นอ่ะ
ขึ้นไหนของมึงวะ
ไปทำไมตรงนั้นอ่ะ
โดดมาบนรถเมล์โดดมาบนรถเมล์
มึงได้ถึงได้เหรอ
เออถึง
ไม่ถึงเหรอ
ถึงกับความตาย
เออ
ถึงกับความตายอ่ะ
สัตว์
กายแน่จริงมึงลงมาได้เออ
เพราะโลกกูก็เป็นเดอะแฟตดิ
เออเออเดอะแฟตไปแล้วเดอะแฟตไปแล้ว
อ่ะไอ้ที่นี่
เอ๊ะเดอะแฟตนี่มันศพใครเนี่ย
ทะลุผมไปอะไร ไอ้ตรงที่ที่กูเคยมาแอบไอ้ที่เหี้ยเป็ดบอกเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ กะกูใช่ป่ะ อุ้ย
ไปไหนดีไปไหนดีไปไหนดี
นี่กูตาย
เฮ้ยคนละประตูเนี่ยคนละประตูเลย
กัน
เร็วประตูประตูนู้นไหมประตูนู้นไหมคนนึง
เอ้ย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 ไม่ทันแล้ว
ไม่ได้กินไม่ได้กินจังหวะนี้
ไอ้ไอ้เหี้ยเซฟนี่แหละ
เอ้ยไม่ได้เตะไม่ได้
ไม่ได้กิน
นี่แหละเรากักเรากักไอ้มอสเรา
เดะไม่ได้เดะ
ไปแล้ว
กักคนอยู่ไม่รู้ใครเหมือนกันไม่รู้ใครเหมือนกัน
ไม่ได้กินบอกพี่ไม่ได้กินพี่เลยบอกเลยจังหวะนี้
เฮ้ยใครต้องการบูเบิร์ดเดย์มั่ง
ฮะไปไหม
บูเบิร์ดเดย์
แน่แน่
อุ้ยอุ้ยโทษไปโอ้เหลือยี่สิบสอง
กายมึงไปไหนกาย มึงไปไหน
เออกายมึงไปไหน
ไม่ต้อง ตีหัวพ่อมั้ง
ไอ้หน้าเด้งไอ้
เฮ้ย
พวกมึงมาทำอะไรกันเนี่ย
อุ้ยเป็ด นู้นขึ้นตรงนู้นเป็ดขึ้นตรงนู้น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 
เอาไงอ่ะ
ซ้ายซ้าย
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเดินออกมาไปข้างๆมึงเดี๋ยวมีใครอยู่ไม่รู้
เดี๋ยวหลบไป
โอ้มอส มอสเพื่อนมึงมีมึงมีเพื่อนด้วยมอส
นี่แหละ
เพื่อนยาสายมึงอะ
นี่เว้ยด้วยความแนบเนียนทั้งหมดที่กูมี
ไอ้
อ่าทางตันไอ้ตาทางตัน
อะไรวะ ที่เดิมเลยเหี้ยไอ้เชี่ยวนี่ที่เดิมเลย
จุจุจุโอ้โหเป็ด
กูไปด้วยเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปด้วย
ลาก่อนเพื่อน ลาก่อนเพื่อน
ใครตามกูมาวะใครตามกูมา
ไอ้หมอจะเป็น
ใคร
ไอ้หมอจะเป็นศพรายต่อไปอย่าหมอ
โชคโชค โชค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 เดี๋ยวไม่แอบที่เดียวกู
ไม่ไอ้หมอจะพุ่งมาหากูหมออย่า
ทางทางไหนทางตันทางตันไอ้สัตว์ทางตัน
ไม่ถ่าย
เออฮือเออ
ทางตันไอ้
ไอ้โชคโชคตาหน้าไม่แอบกู
ฮือ เออเฮ้ยกูเหลือกูไอ้เซฟแล้วว่ะเซฟมันอยู่ไหนวะ
เซฟมันอยู่ข้างหน้ามึงอะ
บอมบีจับบอมบีบนกล่องได้จับบนกล่อง
ไอ้เซฟ
เออ
ชิดใน
ใช่ไหม
ข้างหน้า
ไอ้นี่ชิดในชิดในประตูเลยนี่
มึงอะแหละ
ไม่มีกูไม่ใช่
ซ้ายเมลซ้ายขึ้นมาเลี้ยวซ้ายเมล
ดูดิดูมันไม่ใช่ไงมันไม่ใช่ไงมันไม่ใช่ไง ไอ้เหี้ยแม่งลงทุนว่ะ
ห้องเอจะห้องเอ
เฮ้ยใครคนกระโดดไอ้สัตว์หนีเอามึง
ศพกูนี่หว่าเซฟศพกูนี่หว่าศพ
ไหนนะ
เอ้ยนี่มันศพไอ้
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
โชคด้วย
โชคนี่หว่า
เออ
นี่มันศพไอ้โชคนี่หว่าเอ้ยนี่มันศพพวกกูนี่หว่ามันนอนกันเบือนเบือน
ไอ้อย่าฟันกูจะตายยี่เซฟ
ยิงยิงยิงแม่งยิงแม่งยิงแม่งเพื่อนยิงมัน
มึงอย่าหันหลังให้มันดิเอ้ยมึงใหญ่นี่อย่าหันหน้าให้มันดิมึงก็หันหลังให้ดิ เออนั่นแหละหันหลังไปไม่ได้ฟัน
ทางตันไอ้สัตว์
สุดอะ
โอ้โห
เอาสมวกกระเด็นเอาสมวกกระเด็นเลยเหี้ย
ที่กูตั้งแบบโคตรซ่อมทางตันนี่
อันนี้มิวมึงอย่าเข้าใกล้กูนะกูวิ่งหนีกูกด
ดูดิ ไม่
F เมื่อไหร่มีกูง้างตลอดเวลานะ
ไม่ไม่
มีกูกันเวลา
มีมีมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะเฮ้ยมึงเหม็นวิ่งไม่เร็วนะมึงไอ้มอส
เฮ้ยดัก ดัก
ไอ้โชคโชคตามมาโชคโชคตามมา
เฮ้ยดักดัก
เออเออ
โชคตามมาโชค
เฮ้ยดัก
เร็ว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 
อะไรเซฟอะไรทำอะไร ทำอะไรเซฟ เอ้าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครวะ
มันมาแล้ว
เฮ้ยไอ้บอส
ไม่มีใครอยู่ทางนั้นไม่มีใครอยู่ทางนั้น
หวัดดี ไอ้
ไอ้เหี้ยกูจะตายแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้บอสตรงนั้นไม่มิดตรงนั้นไม่มิด ใครสนใครสนใจจะดูกล้องวงจรปิดบ้างมาหากูเลย
คนทางนั้นเลยจังวันนี้ไอ้เหี้ยบอสดูแลตัวเองดีๆด้วยนะ
โอ
คนที่อ้ยู่ทางนั้น
ย
เฮ้ยกูไม่อยากล่วงว่ะหาทางลงนิ่มๆให้กูหน่อยดิ
โชคดูกูโชคดูกูโชคดูกูโชคกูโชคดูกู
เออ เฮ้ย
มา
ดูทีวีไหม
เฮ้ย
มึงห้ามฆ่ากูปะหลายเฮีย
ดูทีวีไหม
เฮ้ยเฮ้ยกูกูโดดยังไงวะ
วิ่งได้เฮีย
เป็นอะไรขึ้นมา
เฮ้ยไก่ไก่ทอดใครวะ
ไม่ต้องแล้วมันมา
ใครทอดทอดทอง
ไก่ทอด
แล้วไอ้สัส
ไก่ทอดไก่แค่เกม
มันไก่เทพไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอนึกว่าไก่ทอดเฮ้ยไอ้เหี้ย
กูตาย
เย้ เฮ้ยอีกวินหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวกูมาเอาหนึ่งมาแป๊บหนึ่งมาแป๊บ
อีกวินหนึ่งอีกวินหนึ่งอีกวินหนึ่ง
เดี๋ยวมาเอาหนึ่ง
ไม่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 มีคำว่าแป๊บ
เฮ้ย
อีกวินเดียว
เฮ้ยมึงมึงมึงไปขังแม่งไม่ไปขังแม่งที่เกิดเร็ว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 
ขังขังแม่งขังแม่งขังแม่งเร็ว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 ไอ้เหี้ยบอสอยู่ไหนวะบอสนำไปนำไปเร็ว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 
แม่งก็ฟันเราตายดิเหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่เป็นไรขังแม่งได้อยู่
ไอ้เหี้ย เออ ขังขังแม่งขังแม่ง
เอาฮาเอาฮาเลย
ไอ้เร็ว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  เสร็จแน่ไอ้สัตว์จังหวะนี้ ไปมอส มันอยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย
Thank you
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
อีกคนนึงเร็ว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 
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เฮ้ยหันหลังนะเว้ยอย่าให้มันฟันหัวเลือกให้มันเลือกไอ้ถุยไอ้โยนฟันตัวนั้น
เร็ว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 
เอ้ยติด
โอ้ยกายโอ้ยล่วง
ดันได้ไหมวะ
กักกัก
กัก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 ลมควันลมควันลมควันจะได้อร่อย
โอ้โห
จะได้อร่อย เฮ้ยไอ้ไอ้เหี้ยไม่ฟัน
อยู่เงี้ยแหละไอ้เฝ้าแม่งอย่าไปฟันแม่งนะเว้ยเฝ้าแม่งเฝ้าแม่ง
เออ เอออย่าไปฟันเออเพราะไม่เพราะ
เอ้ย
รอแม่งมา
เนี่ยข้างนี้คนนึงข้างนี้เออ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเซฟมาดิเซฟลมควัน
เออเนี่ยเหี้ยเจ๊ป่ะ
เออ
เอ้ยอย่าไปฟันมันดิอย่าไปฟันมัน
เนี่ยแหละ
เอ้า
เอ้า
เอาโดน
ไอ้เซฟ
ไอ้เซฟโอ
โดนเฉยมันโดนเอง ไม่ไม่ไปฟันท้องฟ้าแล้วมันไปโดนไอ้มิวเฉยเลย
ถ้ามึงจะไปฟันทำเหี้ยอะไรเรา
เขากูไม่รู้กูไม่รู้
เออ
ไอ้เหี้ยปรับเลยเหี้ยไม่ต้อง
เออ